ปศุสัตว์ผลึกกำลังบก.ปคบ.ทลายสถานที่ผลิตยาสัตว์เถื่อน สารเร่งเนื้อแดงมูลค่ากว่า 100 ล้าน เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม เวลา 9:30 น.ที่ตึกอำนวยการกรมปศุสัตว์พญาไทกรุงเทพมหานคร นายเอกภาพพลซื่อโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมือง พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์บุญยกฤษ ปิ่นประสงค์ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ และพันตำรวจโทอุดมศักดิ์สุวรรณแสง รองผู้กำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค แถลงข่าวการบุกทลายสถานที่ผลิตสารเร่งเนื้อแดง และยาสัตว์เถื่อนรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งยาสัตว์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน และอาหารสัตว์ที่ต้องสงสัยว่า มีการผสมสารเร่งเนื้อแดงจำนวนมากรวมมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท นายเอกภาพกล่าวว่า เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ทางกรมปศุสัตว์ได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ กรมปศุสัตว์กรณีพบสถานที่ผลิต และจัดจำหน่ายยาสัตว์เถื่อนและสารเร่งเนื้อแดงรายใหญ่ภายในพื้นที่จังหวัดนครปฐมซึ่งต้องสงสัยว่ามีการกระทำผิดตามพรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์พุทธศักราช 2558 และพรบยาพุทธศักราช 2510 โดยเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ประกอบด้วยปศุสัตว์เขต 7 ปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่กองสารวัตรและกักกัน และเจ้าหน้าที่กองควบคุมอาหารและยาสัตว์ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองกำกับการ 2 บก.ปคบ.ได้ร่วมกันวางแผนสืบสวนข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีสถานประกอบการทั้ง 3 แห่ง มีเหตุอันน่าเชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดจริง ดังนั้นจึงได้ขอหมายค้นจากศาลจังหวัดนครปฐม เพื่อเข้าค้นบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกำแพงแสน2แห่ง และอำเภอบางเลน1แห่ง และจากการตรวจสอบพบว่าสถานประกอบการทั้ง3แห่งมีเจ้าของคนเดียวกันทั้งหมดนายเอกภาพกล่าวว่าลักษณะสถานที่ผลิตยาและอาหารสัตว์เหล่านั้นเป็นรูปแบบโกดังขนาดใหญ่ ซึ่งภายในสถานที่ดังกล่าวพบผลิตภัณฑ์ยาสัตว์ไม่มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ผสมสารเร่งเนื้อแดงเครื่องมือเครื่องจักรสำหรับการผลิต และจากการตรวจสอบใบอนุญาตจำหน่ายอาหารสัตว์และยาสัตว์พบว่าสถานประกอบการดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายอาหารสัตว์และยาสัตว์ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการกระทำความผิด ดังนี้ พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์พุทธศักราช 2558 1 มาตรา 15 ผู้ใดประสงค์จะผลิตเพื่อขายหรือนำเข้าเพื่อขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะตามมาตรา 6 1 ให้ยื่นคำขออนุญาต และเมื่อผู้อนุญาตออกใบอนุญาตให้แล้วจึงจะผลิตเพื่อขายหรือนำเข้าเพื่อขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะนั้นได้โทษตามมาตรา 74 จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2 มาตรา 56 4 ห้ามผู้ใดผลิตเพื่อขายนำเข้าเพื่อขายหรือขายอาหารสัตว์ที่ต้องขึ้นทะเบียนแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้โทษตามมาตรา 86 วรรคแรกจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ พระราชบัญญัติยาพุทธศักราช 2510 1. มาตรา 12 ห้ามมิให้ผู้ใดผลิตขาย หรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งยาแผนปัจจุบัน เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากผู้อนุญาตโทษตามมาตรา 101 จำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 10,000 บาท 2 มาตรา 72 4 ห้ามมิให้ผู้ใดผลิตขายหรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งยาที่มิได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาโทษตามมาตรา 122 จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ด้านพันตำรวจโทอุดมศักดิ์เผยว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดของกลางยาสัตว์ และอาหารสัตว์ไม่มีทะเบียนรวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด โดยแบ่งเป็นหมวดดังนี้ 1. ยาสัตว์ไม่มีทะเบียนจำนวน 224 รายการ ซึ่งเป็นยาที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการแห่หลาย อย.อาจไม่มีสารสำคัญ หรือปริมาณสารตามที่กำหนดไม่มีประสิทธิภาพในการรักษา และอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง 2. อาหารสัตว์ผสมสารเร่งเนื้อแดงจำนวน 7 รายการ ซึ่งสารเร่งเนื้อแดงที่ผสมในอาหารสัตว์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งการเจริญเติบโตลดปริมาณไขมันในเนื้อสัตว์ตลอดจนเพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อ และทำให้เนื้อสัตว์สีแดงน่าบริโภคก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค เช่นกระตุ้นการเต้นกล้ามเนื้อหัวใจหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจโรคลมชักโรคความดันโลหิตสูงตลอดจนหญิงมีครรภ์ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง ที่จะได้รับอันตรายจากสารเร่งเนื้อแดงที่ตกค้างในเนื้อสัตว์ ทั้งนี้พันตำรวจโทอุดมศักดิ์กล่าวว่าสำหรับสารเร่งเนื้อแดงถือว่าเป็นสารเคมีที่ผิดกฎหมายในราชอาณาจักรไทย และทางเจ้าหน้าที่จะต้องมีการตรวจสอบถึงที่มาของการนำเข้าผู้ค้ารวมถึงเส้นทางของการนำเข้ามาในประเทศไทย และจะต้องเร่งปราบให้มากที่สุด 3. เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการผลิตจำนวน 9 รายการ ซึ่งเป็นเครื่องมือผลิตยาที่ไม่ได้มาตรฐาน และไม่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการแห่หลาย อย.รวมของกลางจำนวน 240 รายการมูลค่าของกลางประมาณ 100,434,840 บาท พนักงานเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมด และจับกุมผู้ต้องหานำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 2 บกปปลาคอควายบใบไม้ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป